คั้นขายด้วยเลยนะฮะ วันนี้มาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ รุ่น F5 1000 วัตต์ Pro Plus นะครับ 18 ลูกปืนนะครับ เป็นมอเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับ สามารถคั้น ใส่ทีเดียว 2 ลำได้เลยนะครับน้ำใส่ 2 ลำเลยก็ได้ ถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ 2 ลำ 2 ลำหมายถึงว่า 2 ลำที่เป็นอ้อยคั้นน้ำนะ ไม่ใช่อ้อยขอนแก่น3หรืออ้อย RK นะซึ่งจะเป็นอ้อยโรงงานน้ำตาลนะความแข็งจะต่างกันนะครับ นี่ฮะใส่2 ลำ 2 ลำที่เป็นอ้อยคั้นน้ำ ก็ คั้นสนิทภายในรอบเดียวนะครับ แห้งสนิทภายในรอบเดียวก็ กากก็จะแห้งแบบนี้นะครับ แห้งจุดไฟติดนะครับนี่ หาเชื่อไหมจุดไฟติดแล้วนี่
โอ้แห้งสนิทเลย
<laughs> ใช่แห้งสนิท
ต่างกับตัวนั้นเด้ต่างตัว
นี่มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นาแกจะ อันนี้น่าจะเป็นอ้อย RK นะไอ้ลำขวาผมว่านะลำใช่เนื้อตันๆนะ
เนี่ยเหรอเนี่ย อุ้ยไหล
อ้อย RK อ่ะ ผมแนะนำว่าถ้าใครจะใช้ RK คั้นน้ำขายอ่ะควรผ่า
โอ้นี่ไงอาเคนี่ไงอาเค
ครับไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องพัง อันนี้ RK เนี่ยอ้อยโรงงานน้ำตาล
เออ มันมีหลายดอกมันมีเออแข็งจริงๆด้วย
แข็งแข็งน้องๆแข็งขอนแก่น3ครับแข็งมากแข็งจริงๆใช่
เออ จริงๆเลยเนี่ย นี่อาเคเหมือนกันนี่เห็นไหม
อันนี้ RK ใช่ครับเครื่องมันจะพังนะครับ
ใช่ไหม
RK ต้องผ่า
แล้วมันคือโล่งอยู่นะอาเคบอก
ถ้าสุพรรณใส่ไปเลยครับ2 ลำแต่ถ้าอ้อย ขอนแก่นหรือ RK ต้องผ่าช่วยมันหน่อย ผมแนะนำนะถ้าใคร ปลูกอ้อย RK นะครับควรปลูกในที่ดอน เพราะว่าน้ำจะสีสว่างแต่ถ้าปลูกในที่นาโดนน้ำท่วมเนี่ยน้ำจะคล้ำอันนี้ผมแนะนำจากประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์ตรงนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาเอาพันธุ์อ้อยไปปลูกนะครับ
พอแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วโอ้ยแห้งมากเลย
เขาบอก RK น้ำสีสวยซื้อมาจากช่อง YouTube Chalotorn เอาปลูกทำไมน้ำดำจากที่ผมทำมานะก็คือว่า
หล่นอีกแล้ว
โทษนี้แล้ว <laughs> จากที่ผมทำมานะก็คือ อันนี้จะเอาไอ้นี่
ว่าเป็นอย่างเขาบ่ทัดของมันก็เลยยังสิ
ลนแล้วไม่เป็นไรนะหยิ
โอ้ ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บมาเลยฮะหยิบมาเลยเดี๋ยวถับปลั๊กไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ เอาเอียงมา
หมดแล้วแหละหมดแล้ว
เอาแล้วฮะ
หมดแล้ว
ถ่ายคืน
หมดแล้ว
นี่ครับยังไม่ค่อยคล่องครับ
ยังไม่ค่อยคล่องตัว
ยังครั้งแรกครับ <laughs> มาส่งเครื่องคั้นครับอำเภอราศีสไลนะครับ บ้านด่านตำบลด่านอำเภอราศีไสยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ
หายไปขวดแล้วก็
ได้2 เหยือกแล้ว
แป๊บเดียวได้สองเดียวหาขวดก็ได้แล้ว
ไอ้ฟิตแช่เย็นเลยใช่ไหมนี่ ต้องรีบฟิต แก ออเดอร์นะครับเป็นโหลส่งตามร้าน ใกล้ๆบ้านนะครับ ถึงไหนแล้วถึงอ้อย RK เนาะก็อ้อย RK นะครับก็คือ ถ้าใครปลูกอ้อย RK เนี่ยเหมาะสำหรับพื้นที่ดอนนะครับแต่ถ้าปลูกในที่นาก็ปลูกได้แต่ อย่าให้น้ำท่วมขังนานเกินไปนะท่วมขังได้ครับแต่
เดี๋ยวเอาแก้วมาให้
อย่านานนะครับสักไม่เกินเดือนอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะสีน้ำก็ยังใช้ได้แต่ถ้า โดนไปเกินเดือนเนี่ยสีน้ำค่อนข้างคล้ำนะเพราะว่า เนื้อของอ้อยนะ ชุ่มน้ำ ไส้ในก็จะมีเหมือนเสี้ยนครับเสี้ยน ไส้ใน RK มันจะค่อนข้างตันหน่อยนะครับ เนื้อนะคราวนี้มันจะมีเหมือนเสี้ยนเป็น อยู่ในเนื้อนะครับมันจะดูดน้ำเข้าไปแล้วมันจะทำให้เหมือนมันเป็นช้ำๆ สำหรับ RK นะจากประสบการณ์ที่ทำมานะครับก็มาเล่าสู่กันฟังว่า ควรปลูกในที่ดอนหรือที่นาที่ไม่โดนน้ำท่วม ขังนานนะ ซึ่งนานแค่ไหน ก็ อันนี้ต้อง ก็ไม่ได้มี ผมก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ที่มาจะได้ทดลอง ได้ผลเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอย่าให้มันนานจนถึงเป็นเดือนแล้วกันนะครับ ท่วมได้แต่อย่านาน สำหรับอ้อย RK03 นะครับแต่รสชาติดีครับหอมสีสวย หวานคล้ายน้ำมะพร้าว คล้ายนะครับมีส่วนคล้ายน้ำมะพร้าวนะครับ
กินให้น่ากินหรือไม่น่ากิน
นี่ครับน้าแกก็ คั้น ทดสอบนะครับ คั้นไป2เหยือกนะครับเนี่ย น้ำประมาณ4ลิตร4 ลิตร
เนาะ ได้มากจริงๆ น้องคือเป็นฟองนะบอก
<laughs> อันนั้นเอา RK ผสมหลายก็เลยเขียว แสดงว่า ปลูก RK แถวนี้นี่สีโอเคอยู่นะครับ
ขนาดน้ำท่วมนะเนี่ย
น้ำท่วมกี่เดือน
เดือนหนึ่ง
RK นะ
ดู
โอ้ย <laughs> ปั่นผมจะกินหมด <laughs> ลิ้นมาจะกิน 3-4 คน <laughs>
แก้ว20 บาทนะจัมโบ้ไหม
เอ้าอันน่าขาย20 บาทเหรอ ขายที่ไหนขายตลาดนั้นหรือขายอะไร
ไม่ ลงไปขายบุญบอกไฟบ้างหัวหัน
อ๋อนี่นะ อันนี้จัมโบ้32 ออน
ได้แต่อยากให้เขากินเนาะ
โอ้ใส่น้ำแข็งหลอดต่างหากหลอดใหญ่นะไม่ใช่หลอดเล็ก
หลอด
ใช่ไหม
ไม่ใส่
เวลาไปขายอ๋อใส่แข็งบดใส่ปริมาณไหนถึงไหนถึงไอ้
บด โอ้ใส่เต็มเลยแหละ 20 บาทกินจุใจเลยแหละ
ใส่อ๋อ ใส่เต็มก็โอเคครับ
มาเองไงสวนมาเอง ไม่ได้รับเขาไม่เป็นไร
โอ้ คุ้มครับ20 บาทนี่
เขา ก็ซื้อดีนะมันเยอะ
ใค รซื้อนี่ถือว่าคุ้มนะ20 บาทได้แก้ว32
ตอ
ออน
นแรกขาย
ดูสีครับ
22 ออนมันดูเหมือนจะเล็ก เราก็เลยว่าเอา จัดให้เยอะๆหน่อย
<laughs> ผมใช้22ออนแต่ผมเป็นแก้วยาว ยาวครับมันจะดูเหมือนเยอะแต่มันก็เยอะจริงๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ใส่น้ำแข็งเต็มผมใส่น้ำแข็งแค่ประมาณนึง
อ๋อ เนาะ เนาะ
ใส่น้ำแข็งแค่ รวมรวมแล้วน้ำที่กรอกลงไปประมาณ500ซีซีอ่ะ เกือบครึ่งลิตรเนี่ย เราแก้ว22ออนที่ผมขายนะ
ตัวนี้มันเป็นฟองแล้วทำยังไงเดี๋ยวตักออกก่อน สิให้ใส่เซไว้สิให้
ต้องกรองอีกครับ
กรองอีกรอบหนึ่งมันบ้านี่
ใช่ต้องหาผ้ามากรองอันนี้กรองชั้นแรกกรองสำหรับใส่แก้วกิน
อ๋อ อย่างนั้นก็ต้องกรองอีกรอบหนึ่ง
ครับ ไหนมาชิมอ้อยอาเคแถวศรีสะเกษรสชาติเป็นไง
โอ้ยหลอดมันหาบ่เห็นหลอด
ผสมกับไอ้ สุพรรณ
หลอดมันหาไม่เห็น
โหรสชาติดีครับถ้า เอาอาเคกับไอ้ สุพรรณผสมกัน ดีนะสีก็สวยนะสีเหมือนน้ำมะนาวนะครับ โอ้ สีมะนาวเป็นฟองคล้ายๆเบียร์นะครับ หอม หอมเลย นี่สีอ่ะ โอเคไหมนี่อ่ะ
อ๋อเห็นหลอดแล้วเห็นหลอดแล้วหาไม่เจอเมื่อกี้ หาหลอด
ย้อนแสงนิดนึงนะครับ
เป็นยังไงรสชาติ
รสชาติดีนะผสม RK เป็นกลิ่น สุพรรณผสม RK
อ้าวหลอดหาไม่เห็นกี่
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
เพิ่งเห็น
โอเคอยู่กันนะ
โอเคอยู่เดี๋ยว
แต่นะ
ต้องกรองแต่ตัวนี้บ้าเอาคันแล้ว มันน้ำท่วมไงไม่กล้าเอา
อ๋อตอนนี้ไม่ได้เอานี่ครับแป้งอ้อยก็ตรงบ้านตรงข้าม
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้น้ำท่วม
จริงๆแล้วท่วมไม่ท่วมก็เอามาคั้นได้ถ้าน้ำสีมันไม่เปลี่ยนเราก็คั้นขายได้นะ
สีมันเป็นขุ่นๆว่าหันมันเป็นแบบ
อ๋อ
สีมันไม่ค่อยใสไม่ค่อยแต่ถ้านานอาจจะหาย
นี่แหละดูน้ำท่วม
นี่ใหม่ๆเพิ่ง
น้ำเพิ่งลดไป
ลดไปเมื่อวันที่31
นี่ครับ เนี่ยน้ำถึงแล้วนี่เห็นไหมนะ
เออ
<laughs> นี่ครับระดับน้ำ ท่วมครับเนี่ยท่วมหมดเลย อำเภอศรีสวายจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลองดูสักปีใหม่ครับ น่าคิดว่าน่าจะหายนะสีน้ำน่าจะ
นะต้องเอามา
ใช่ครับ
ต้องเอามานี่ก่อนไม่ยังไม่นั่นหรอก
ต้องมา test ดูก่อน เอามาคั้น test ดูว่า สีน้ำมันได้หรือยัง
แมนเอาผสมกันก็ได้ที
อืม่
นู่นมันไม่ท่วมนู่น
อ๋อครับ
ได้ตรงนู้นมันไม่ท่วม
ตรงนี้มันท่วมก็ลองดูครับ
ตรงนี้มันท่วมเนาะ เดี๋ยวค่อยจังสิเอาอันนั้นมาใส่
คล้ายๆกับไอ้เอาอ้อยนางนวลผสมเลย
เนาะ
ครับอ้อยนางนวลผสมกับสุพรรณนี่โอ้ก็อร่อยมากเลยน้ำเขียวแบบนี้เลย อ้อยนางนวล แนะนำเลยนะครับหามาปลูกกันเลยนะครับ
เนาะ
ครับผมเพาะไว้อยู่ได้ประมาณ7-8 ก้อนนี่แหละ
อ้อยนางนวล บ่เคยได้ยิน
น้ำหวานนุ่ม หอมหวานนุ่มเขียวสวยนิ่ม แต่สุพรรณนี่จะหวานแหลม เอานางนวลมาผสมกับสุพรรณโอ้อร่อยมาก
เพราะท่านไหนหวานปานใดเลยนี่ เนาะ ยังไม่หวานเท่าไหร่
<laughs> ผมไม่ชอบกินหวานมากเนี่ยผมว่าพอดี
เหรอ
ใส่น้ำแข็งแล้วผมว่าพอดีบางคนก็ชอบหวานมากผมชอบประมาณนี้แหละ
ถ้าเราล้างเราก็ราดน้ำเฉยๆราดน้ำลงไปก็เสร็จใช่ไหม
ตอนที่ผม เปิดเครื่องครั้งแรกเนาะผมล้างขัดมันล้างไอ้คราบไอ้นี่คราบน้ำมันที่มันมากับเครื่องตอนเนี้ยเครื่องมันสะอาดแล้ว
อ๋อ
คราวนี้นะก็ใช้แค่น้ำเปล่าล้างได้เลยใช่ครับ
เอา แล้วก็เช็ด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 
ใช่ครับเช็ด
อันนี้ก็เอาไปล้างเลย
ใช่ครับล้างเหมือนล้างจานทั่วไปปกติ ครับ
ระวังยากเนาะมันหนักเนาะ
นี่เลย ครับผม
กลัวมันนั่น
อันนี้ผมเขียนใบเสร็จให้ใบเสร็จก็แล้วไปรับประกันให้
ค่ะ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  เขียนเลยค่ะ
ครับผม
นี่ก็จะเอาผ้ามากองก่อนแล้วค่อย
ผ้าขาวบางครับอีกสัก หลายๆชั้นนั่นแหละ <laughs> เนี่ย
นี่ไง สองผืนแล้วก็พับไปมันก็เป็น8 ชั้นเลย
ครับต้องเยอะ
8 ชั้นก็น่าจะพอเพราะทำอยู่แล้วก็8 ชั้น
ๆวันนั้นไปส่งที่อำเภอกระนวน ไอ้เทสกันอย่างนี้แหละก็กินกันจนอิ่มกันเรียบร้อยเอ้าลืมกอง <laughs> ผมก็ลืมบอก
นี่ก็ไม่ได้กอง
คนขายเครื่องก็พอคนขายเครื่องโอ้กินกันอยู่ว่าแล้วมันคันคอแคกแคก
อันนี้มันกับว่าท่านพ่อท่านเก
โอ้อย่างฮาเลย
นี่คือว่าท่านกองจะให้เขากินก่อน
ไอ้ผมก็พอผม
โจ๊ะ โจ๊ะ
เพลินลืมบอกว่า
มากินน้ำอ้อย จะไม่จะนั่นเดี๋ยวจะทำใหม่ให้ พวกเขาถ่าเอาเขาก็ถ่าโอ้ยมันไม่มีเครื่องค่ะ
<laughs>
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวสิจะได้กินดอก
โอเคนะครับก็เดี๋ยว
ค่ะ
ผมเขียนใบเสร็จก่อนนะครับก็ฝากไปเลยนะครับสำหรับเครื่อง
ค่ะ
F5 1000 วัตต์ Pro Plus 18 ลูกปืนนะครับ 0863152145 นะครับสำหรับคนใช้งานหนักนะครับคันทีเดียว2ลำ แบบน้านะครับขายดียอดขายวันละหลายพันนะครับ <laughs>